ทุกคนรู้ไหมคะว่าแฟชั่นดีไซเนอร์ระดับโลกเคยออกแบบชุดไทยให้ควีนสิริกิติ์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องบุปผาศิวาลัย Channel นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปิแอร์บัลแมงกันแบบคร่าวๆให้ฟังกันค่ะ ปิแอร์บัลแมงเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศส ผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าราชาแห่งแฟชั่นฝรั่งเศส ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ก่อนอื่นนะคะที่จะไปเจาะลึกเรื่องปิแอร์บัลแมง เราขออธิบายเรื่องฝรั่งเศสนิดนึงค่ะ ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศแห่งแฟชั่นค่ะ ทั่วโลกต่างให้การยอมรับว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นหัวหอกแห่งแฟชั่น ซึ่งฝรั่งเศสก็จะโดดเด่นมากๆนะคะ ทางด้านอุตสาหกรรมแฟชั่นระดับตำนาน ด้วยการที่มีฝีมือการเย็บแบบยอดเยี่ยม และไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย อุตสาหกรรมแฟชั่นในฝรั่งเศส ก็ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก เรียกได้ว่าประเทศฝรั่งเศส เป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม และนวัตกรรมเสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่แฟชั่นระดับสูง ไปจนถึงแฟชั่นสตรีทแวร์กันเลยทีเดียว ทีนี้เรามาพูดถึงประวัติของปิแอร์บัลแมงพอสังเขปนะคะ ปิแอร์บัลแมงเป็นผู้บุกเบิกทางแฟชั่นในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง และเขานะคะก็เป็นชายที่ได้รับการขนานนามว่า เป็นราชาแห่งแฟชั่นฝรั่งเศส ชื่อเต็มๆก็คือปิแอร์อเล็กซานเดอร์ เคลาดิอุส บัลแมง เกิดประมาณช่วงเดือนพฤษภาคม คริสตศักราชที่ 1914 บัลแมงนะคะเขาก็ได้เกิดมาในครอบครัวที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับแฟชั่น โดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่เป็นพนักงานในร้านตัดชุดค่ะ ส่วนคุณพ่อของบัลแมงนะคะ ก็เป็นเจ้าของร้านตัดชุด และบัลแมงค่ะ เขาเองก็ได้ซึมซับความเป็นแฟชั่นมาจากพ่อและแม่ทำให้ปิแอร์บัลแมงนะคะ มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นดีไซเนอร์เหมือนคุณพ่อของเขาค่ะ ถึงแม้ว่าปิแอร์บัลแมงมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์เหมือนพ่อของเขาก็ตาม แต่สุดท้ายเมื่อบัลแมงได้โตขึ้น เขาก็ได้ตัดสินใจเข้าเรียนในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ที่มหาลัยแห่งชาติศิลปะเดโบซาเพื่อให้แม่ของเขานั้นได้ภูมิใจ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เมื่อได้เรียนในสิ่งที่เขานั้นไม่ชอบ ก็ย่อมไม่สบายใจและไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะ ปิแอร์บัลแมงจึงพยายามนำพาตัวเองเข้าไปอยู่ในแวดวงการแฟชั่น โดยบัลแมงได้เริ่มทำงานพาร์ทไทม์กับโรเบิร์ต ปีเก้ หลังจากนั้นบัลแมงก็มาทำงานให้กับเอ็ดเวิร์ด โมลิโนซึ่งเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ชาวอังกฤษ นับได้ว่าเป็นก้าวแรกของบัลแมงในการเข้าไปทำงานในโลกของแฟชั่น ในขณะที่ปิแอร์บัลแมงกำลังโลดแล่นในแวดวงแฟชั่นได้ไม่นาน แต่จู่ๆ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อโลกได้เดินทางเข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ถูกกองทัพเยอรมันบุกมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในขณะนั้นปิแอร์บัลแมงถูกเกณฑ์ให้ไปเป็นทหาร เนื่องด้วยเขานั้นจำเป็นต้องปกป้องอธิปไตยของประเทศ แม้เขาเองจะยังอยากมีความฝันในการเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้ เพราะชาติจะต้องมาก่อนความฝันของเขา แต่โชคดีที่หลังจากปลดประจำการทหารปิแอร์บัลแมงยังคงได้ทำงานให้กับโมลิโนต่อ ซึ่งมันก็ทำให้บัลแมงได้เรียนรู้เกี่ยวกับแฟชั่นมากมาย จนกระทั่งเขาได้ย้ายมาทำงานให้กับลูเซียนเลอลง ซึ่งบัลแมงก็ได้ทำงานในฐานะนักออกแบบดีไซเนอร์จริงๆจังๆ ในระหว่างนี้นี่เองปิแอร์บัลแมงก็ได้พบกับดีไซเนอร์อีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคริสเตียนดิออร์ ทั้งคู่ได้เติบโตมาด้วยกันระหว่างที่ทำงานกับลูเซียน แต่แล้วในวันหนึ่งบัลแมงก็ได้ชวนคริสเตียนดิออร์มาสร้างแบรนด์ด้วยกัน แต่กลับถูกปฏิเสธ จึงนำมาสู่การแยกทางของคริสเตียนดิออร์และปิแอร์บัลแมง ต่อมาในปี 1945 แบรนด์บัลแมงก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้น ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง ในช่วงเวลานั้นมีการสถาปนาแฟชั่นขึ้นมาทำให้ปิแอร์บัลแมงได้โด่งดังไปไกลทั่วโลก จากบทวิจารณ์นิตยสารโวก ในช่วงแรกปิแอร์บัลแมงมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในประเทศสหรัฐอเมริกา และลูกค้าในช่วงแรกๆของบัลแมงก็มีเยอะแยะมากมายยกตัวอย่างเช่นคนดัง อย่างดัชเชสแห่งวินเซอร์ ภรรยาชาวอเมริกันของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 แห่งสหราชอาณาจักร ในช่วงแรกนี้ปิแอร์บัลแมงได้โปรโมทงานหนักมากในยุโรป อเมริกา รวมถึงออสเตรเลีย ซึ่งผลงานด้านแฟชั่นของบัลแมงทำให้เขาได้รับรางวัลด้านแฟชั่นมากมาย ชุดของเขานั้นถูกสั่งตัดโดยเซเลบริตี้และนักแสดงที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นรูธฟอร์ด ลิลลี่พลัมเมอร์ บริจิต บาร์ดอต มาลีน ดีทริช แคทเธอรีน เฮปเบิร์น เป็นต้น จนกระทั่งในช่วงทศวรรษที่ 60-70 ปิแอร์บัลแมงได้เข้ามาทำงานให้กับสมเด็จพระบรมราชินีนาถแห่งประเทศไทย บัลแมงได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1947 ซึ่งแวะมาในช่วงการออกไปแสดงผลงานที่ประเทศออสเตรเลีย เมื่อเขาได้เดินทางกลับปารีสได้ไม่นาน ก็มีการติดต่อจากสถานทูตแห่งประเทศไทย โดยได้แจ้งว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมีพระราชประสงค์จะให้ปิแอร์บัลแมงได้ออกแบบชุดสำหรับการเสด็จเยือนยุโรปและอเมริกา ร่วมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในปี 1960 นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ภาพของสมเด็จพระราชินีแห่งประเทศไทยในชุดที่ตัดออกโดยห้องเสื้อบัลแมง ก็ถูกปรากฏให้เห็นต่อสายตาชาวโลก และเป็นที่ชื่นชมถึงความเข้ากันของแฟชั่นฝรั่งเศสที่ถูกออกแบบและตัดเย็บให้เข้ากันกับสมเด็จพระราชินีแห่งประเทศไทยได้อย่างสวยงาม ซึ่งก็นับเป็นอีกหนึ่งวิธีในการโปรโมทแบรนด์บัลแมง หลังจากนั้นก็ได้เพิ่มฐานลูกค้าให้กับปิแอร์บัลแมงในอีกแง่มุมหนึ่ง ผลงานของปิแอร์บัลแมงนั้นโด่งดังมากในประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ในทางกลับกันชื่อเสียงของปิแอร์บัลแมงกลับไม่ได้เป็นที่ยอดนิยมนักในประเทศฝรั่งเศส ตัวอย่างชุดไทยที่ปิแอร์บัลแมงได้ออกแบบให้แก่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้แก่ ชุดไทยจักรีและชุดไทยดุสิต ซึ่งเป็นอีกหนึ่งชุดไทยพระราชนิยมที่กำลังเตรียมขึ้นเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยูเนสโกในปี 2568 นี่เป็นแค่การยกตัวอย่างชุดไทยที่ถูกออกแบบโดยปิแอร์บัลแมงเพียงแค่ส่วนเล็กน้อย จริงๆแล้วยังมีชุดไทยอีกมากมายที่ถูกออกแบบโดยปิแอร์บัลแมง ปัจจุบันปิแอร์บัลแมงได้เสียชีวิตลงในวัย 68 ปี ด้วยโรคมะเร็งตับ ที่โรงพยาบาลอเมริกันแห่งหนึ่งในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ผลงานของบัลแมงเป็นที่ประจักษ์เป็นอย่างมากในประวัติศาสตร์แฟชั่น ในฐานะผู้บุกเบิกแฟชั่นในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และในฐานะราชาแห่งแฟชั่น บัลแมงก็ได้สร้างผลงานเอาไว้มากมาย และเคยมีคนดังต่างๆสวมใส่ชุดแฟชั่นที่ถูกออกแบบโดยบัลแมง แม้จะเป็นเรื่องน่าเศร้าอยู่บ้าง ที่ราชาแห่งแฟชั่นฝรั่งเศส แต่กลับไม่ได้รับความนิยมในประเทศฝรั่งเศสเท่าที่ควรจะเป็น แต่ในขณะเดียวกัน บัลแมงก็เป็นบุคลากรทางแฟชั่นอีกคนหนึ่งที่ทำให้ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ถูกรู้จักในฐานะดินแดนแห่งแฟชั่น และหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ Channel บุปผาศิวาลัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ